แอฟทักษอรเคลื่อนไหวถึงทิม เรียกได้ว่าแอฟทักษอรได้ออกงานอีเวนต์และเธอก็ได้ตอบคำถามเรื่องข่าวที่โยงทิมพิธาด้วยว่าเราเป็นเพื่อนกันและคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆข่าวแอฟกับทิมมีมาสักพักแล้วและไม่แปลกใจอะไรเราเป็นเพื่อนกันคุยกันยังเหมือนเดิมชินแล้วเราก็คุยกันเขาก็บอกว่ามีพูดถึงเราบ้างแอฟบอกทิมว่าสบายใจได้เลยแอฟอยู่ตรงนี้มานานแล้วรู้ว่ามันเป็นยังไงเราอยากให้บรรยากาศการสัมภาษณ์มันดีทุกคนรับรู้ว่าแอฟกับทิมเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว 10-20 ปีแล้วบางทีก็โดนคนอื่นดุว่าเรียกทิมเฉยๆงั้นเรียกคุณทิมนะคะถ้าทุกคนเป็นเพื่อนแอฟก็คุยกับแอฟได้โดยตรงไม่ห่วงอะไรเลยแต่จะห่วงเรื่องคอมเมนต์ต่างๆเพราะมันจะมีผลต่อประเด็นไปเรื่อยๆแอฟไม่สามารถตอบคำถามตรงนั้นได้โดยตรงถ้ามีความข้องใจถามส่วนตัวได้เลยไม่มีอะไรปิดบังส่วนคอมเมนต์ที่เบื่อแอฟก็ข้ามไปเลยอยากให้เข้าใจแอฟด้วยแอฟต้องทำหน้าที่เวลาออกงานให้สัมภาษณ์ถ้ามันเป็นการตอบซ้ำต้องขอโทษด้วยแอฟเองก็อยากสัมภาษณ์เรื่องใหม่ๆเหมือนกันแต่ตอนนี้มันมีแค่นี้จริงๆส่วนเรื่องความรักถ้ามีอะไรพิเศษข้ามขั้นจะให้สัมภาษณ์แน่นอน